สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นพระกุอะค่ะ พี่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นแบบยืนอย่างนี้นะคะ พี่อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่พระกุทรงพระยืนอย่างนี้นะคะ พี่ขาตามรูปนะคะ พี่หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นพระกุไม่ทราบที่นะคะ พี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็เหมือนกันค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่องค์นี้หนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะตามภาพเลยนะคะ พี่ขาเพราะว่าแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะพี่ขาส่วนอันนี้ก็เป็นนางพญาหรือพระผงสุพรรณอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่กลมๆเริ่มพลาสติกอย่างนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนอันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่ขาขนาดตั้งโต๊ะตั้งบูชานะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาหลวงปู่ทวดขนาดตั้งโต๊ะตั้งบูชาองค์เล็กนะคะ พี่หรือแล้วแต่ศรัทธาของเราจะตั้งหน้ารถก็ได้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนอันนี้ค่ะพี่ อันนี้จะเป็นแผ่นปั๊มหลวงปู่สุขนะคะ พี่แผ่นปั๊มหลวงปู่สุขหนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ด้านหลังก็จะอย่างที่เห็นเลยค่ะ พี่ขาสภาพนี้นะคะ พี่นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่แผ่นปั๊มหลวงปู่สุขค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พี่ขาแผ่นปั๊มหลวงปู่สุขค่ะพี่ขานะคะหกร้อยบาทนะคะ พี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนอันนี้นะคะ พี่อันนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ตะกรุดสองดอกนี้ไม่ทราบว่าของที่ไหนสร้างนะคะ พี่ขาหนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่สองดอกนี้ก็ถือว่าคุ้มนะคะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่สองดอกนี้ถือว่าคุ้มนะคะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาตะกรุดไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็ไม่ทราบที่เอ่ออันแป๊บ อันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าของหลวงพ่อทบหรือว่าของใคร อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่มาใน มาเป็นกรอบอย่างนี้มาเลยค่ะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพร้อมห่วงสองห่วงนะคะ พี่ขานะคะเจ็ดหกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาตะกรุดไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่อันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะ พี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะ พี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะ พี่ขานะคะตะกรุดนี้ของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขามาเป็นรูปอย่างนี้เลยค่ะพี่เป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นของหลวงปู่สุขหรือเปล่าของหลวงปู่สุขหลวงปู่เอี่ยมแต่ทรงเหมือนหลวงปู่เอี่ยมเลยค่ะพี่ขานะคะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ดอกนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ขาความยาวก็จะประมาณนี้นะคะพี่ถ้าวัดจากนิ้วนางก็ความยาวก็จะประมาณนี้เลยค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้กลมๆอย่างนี้หนูไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่อันกลมๆเล็กๆอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะข้อเลยเนี่ยข้อมือเอง ข้อเดียวเอง นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาอันกลมๆเล็กๆนี้นะคะพี่ขาไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ขาตะกรุดดอกนี้ค่ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นควายธนูนะคะพี่ขาควายธนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาอันนี้จะมีอยู่ห้าองค์นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ปิดตาก้อนนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาก้อนเดียวจะมีห้าองค์นะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นขุนแผนนะคะพี่ขุนแผนอย่างนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขุนแผนองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทจะมีรอยลงทองหน่อยๆนะคะพี่จะมีรอยลงทองหน่อยๆนะคะพี่ขานะคะหนูได้มาอย่างนี้เลยค่ะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนนะคะพี่เหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนค่ะส่วนอันนี้จะเป็นตลับสีผึ้งครูบาวังนะคะพี่ตลับสีผึ้งครูบาวังค่ะพี่ขานะคะได้มาสภาพนี้นะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่สีผึ้งครูบาวังด้านในก็จะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายจูบกันค่ะพี่แล้วจะมีตะกรุดแล้วจะมีผ้ายันนะคะพี่ตามภาพนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาตลับสีผึ้งครูบาวังนะคะพี่นะคะเขาจะเขียนว่าครูบาวังนะคะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาหุ้มกระเช้าอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาหุ้มกระเช้าอย่างนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนนะคะ พี่ขาขุนแผนได้มาอย่างนี้นะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขุนแผนองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้นะคะ พี่ขาเบี้ยแก้นี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่เบี้ยแก้องค์นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาเบี้ยแก้ไม่ทราบที่นะคะ พี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นปิดตาเชือกถักนะคะพี่ อันนี้เป็นปิดตาเชือกถักพร้อมเริ่มกรอบพลาสติกอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาปิดตาเชือกถักเลื่อมกรอบพลาสติกค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปิดตาหลังแบบค่ะพี่ ปิดตาหลังแบบองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ ปิดตาหลังแบบอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะ พี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นปิดตาปุ้มปุ้ยนะคะ พี่ขาปุ้มปุ้ยยังเลยค่ะ พี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ปิดตาปุ้มปุ้ยนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนนี้จะเป็นอ่าสมเด็จตัวไอ้หลวงพ่อโตอะไรสักอย่างค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่หลวงพ่อโตองค์นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนอันนี้อะไร อะไรหลวงพ่อแก้วพิสมรอะไรทุกอย่างค่ะพี่ตะกรุดตะกรุดหลวงพ่อแก้วพิสมรค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่กลมๆมีรูตรงกลางอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะรอยลงท้องนิดหน่อยค่ะ พี่ตามภาพเลยค่ะ อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาได้มาสภาพนี้นะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่พระกิ่งองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พี่ขาส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อทบองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขารูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะพี่ตามภาพเลยนะคะ พี่ขาได้มาอย่างนี้นะคะ พี่ส่วนอันนี้เป็นพระเนื้อเมกสิทธิ์ไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ด้านหลังมีรอยจานนิดหน่อยนะคะ พี่นะคะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาพระเนื้อเมกสิทธิ์ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นอุปคุปนะคะพี่ขาอุปคุปนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่อุปคุปองค์นี้นะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาพระอุปคุปค่ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาชีโบพิมพ์กบนะคะพี่ปิดตาชีโบพิมพ์กบนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาปิดตาชีโบพิมพ์กบค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่รูปหล่อพระพุทธชินราชองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขารูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้ไม่รู้ว่างาแกะหรือว่าอะไรแกะนะคะพี่เป็นแกะรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะคะพี่แกะรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาแม่ค้าก็ดูไม่ค่อยเป็นนะคะได้มาสภาพนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาแกะรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะคะพี่พี่ๆคนไหนสนใจยังไงถ้าเกิดภาพไม่ชัด add ไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ขานะคะหนูเปิดไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาแกะรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะพี่องค์นี้นะคะพี่ขาได้มาสภาพนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ลิงจับหลักนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาลิงจับหลักค่ะ นะคะพี่ตามภาพเลยค่ะไม่ชัด add ไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ขานะคะเดี๋ยวแม่ค้าถ่ายภาพให้ใหม่ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาลิงจับหลักค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ขาเหรียญพ่อน้อยนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อน้อยนี่ก็ได้มาอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงปู่ทิมองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะอันนี้ก็อุปคุปเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่หนูเรียกอุปคุปอะค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะสนใจยังไงโทรมาได้นะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันเหรียญนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นชินราชนะคะพี่ขาชินราชนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เหรียญพระพุทธชินราชองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นซุ้มกอนะคะพี่ขาซุ้มกอนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ซุ้มกอองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาพระซุ้มกอค่ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้านะคะพี่ขาหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้านี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เขาบอกว่าของหลวงปู่รอดด้วยนะคะพี่ขานะคะอันนี้ของของหลวงปู่รอดนะคะพี่ขานะคะหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนละค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาหนูได้มาอย่างนี้ค่ะพี่ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรหนูขอเรียกประหลัดขิกก็แล้วกันนะคะพี่ขาเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเลยค่ะพี่ขาบูชาได้นะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้ค่ะพี่ขานะคะทรงเหมือนเม็ดขนุนเป็นพระลีลาหรือเปล่านะคะได้มาสภาพนี้เลยค่ะพี่บิดผิวเลยค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะตามภาพกันเลยนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ใช่สมเด็จหลวงปู่สวงไหมคะพี่ขาถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่สมเด็จองค์นี้นะคะพี่ขาเป็นเนื้อโลหะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่รูปหล่อหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นปิดตาค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ปิดตาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีค่ะพี่ขาเหรียญพ่ออีนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่ออีนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่ออีค่ะโอเคนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงถ้าเกิดภาพไม่ชัด add ไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะพี่ขา อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ